อ่าสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับนะ ทั้งหญิงและชายที่มาตุ้มมาโฮมกัน อ่าครับนะผมอ๊อดต้าเกษตรโบราณอินดี้นะครับจะพามาดูเกษตรง่ายๆนะครับนะแต่สร้างรายได้ครับนะ อ่าให้ได้เป็นกอบเป็นกำครับนะสำหรับ คุณยายนะครับนะวัยเจ็ดสิบสามปีนะครับนะนี่คือคุณยายเขาปลูกหอมครับนะอ่าเป็นหอมพันธุ์อะไรยังไม่รู้นะครับพื้นที่ไม่เยอะครับพื้นที่ห้าวา ผมยังงงเลยว่าพื้นที่ห้าวาทำรายได้แบบไหนนะครับนะต้องไปถามความเป็นไปของคุณยายก่อนนะครับนะของคุณยายก่อนว่าอยู่ในตรงนี้ครับนะ อ่าพิกัดนี้อยู่ตรงที่บ้าน หนองแวงนะครับนะบ้านหนองแวงตำบลโชคชัยอำเภอนิคมคำสร้อย อ่าจังหวัดมุกดาหารนะครับนะไปดูคุณยายก่อนนะครับนะมาไปดูคุณยายก่อนว่าคุณยายเขามีวิธีการทำแบบใดนะครับนะถึงมีรายได้เข้ามานะครับนะ อ่ารายได้เข้ามาอ่าเป็นครัวเรือน เฮ็ดจังไดเนาะครับนะพื้นที่ห้าวานะครับนะห้าวาก็ห้าคูณห้านะครับนะห้าคูณห้าวา เออเพิ่นจะมีรายได้แบบไหนหอมแดงนะครับนะโอ้เจ้าของเพิ่นไปใส่เนาะเนี่ย โอ้เจ้าของเพิ่นอยู่ไหนเนาะคุณยาย คุณยายอยู่ไหนเนาะเนี่ย
นี่ละนั่งอยู่นี่ละ
โอ้นั่งอยู่นี่อ้าวคุณยายคุณยายมามาหน่อยเขานะโอ้เพิ่นก็ว่าอืมยายกลัวยายดังขนาดยายบ่ได้อะครับนะยายครับอ่ะ
ยายอยู่ผู้เดียวมาเด้อยายบ่ได้มีไผอยู่นำ
อ่ายายอยู่คนเดียวนะครับนะคุณยายสวัสดีครับ
นี่จ้า
คุณยายชื่ออย่างครับเนี่ย
ยายลาตรีเวรุวนาธร
โอ้คุณยายลาตีครับอายุเท่าไหร่แล้วยายเนี่ย
เจ็ดสิบสาม
โอ้เจ็ดสิบสามปีก็ถือว่าเป็นวัยวัยวัยเริ่มวัยวัยน่าจะไปพักผ่อนนะเนาะ
จ้า
แต่คุณยายมีความรักในการทำเกษตรเนาะ
ก็อีกอย่างยายยายไม่มียายอยู่คนเดียว
ยายอยู่คนเดียวด้วยแฟนอะไรยาย
แฟนเขาไม่ได้อยู่เขาไปอยู่ที่อื่น
อ่าเขาไปอยู่ที่อื่นแล้วนะครับก็ถือว่าอ่า convert กันนะครับนะทุกวันนี้คุณยายทำอะไรอยู่ครับเนี่ยทำเห็นผมผมเดินเข้ามาเห็นสวนผักเต็มเลยเนี่ย
กะเฮ็ดเกษตรดีละสวนน้ำสวนนี่ละ
เออพื้นที่ผมก็ดูแล้วไม่มากไม่มายกันแต่ทำจริงยายไม่มากไปเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้ไหมเนี่ย
จะมาจังไดเนาะ กะพอได้กินได้ทานนี่แหละ
เออพอได้กินได้ทานอันนี้ยายมาใกล้ๆผมหน่อยยายอันนี้มันหอมอะไรยายผมเดินมาไกลๆเนี่ยผมเห็นมาตั้งนานแล้วแหละบ้านยายเนี่ย
หอมเลย
หอมเมืองเลย
จ้ะหอมเลยหอมเลย
อันนี้สาวเลยยังรอวะเนี่ย
ฮะ
สาวเลยยังรอวะ <laughs> อ่าไม่ใช่สาวเลยคือยายราตรีนะครับนะ
<laughs> จ้ะ
คุณยายปลูกมานานหรือยังครับเนี่ย
ปลูกมาได้สามปีแล้ว
ปลูกได้สามปีแล้ว ในพื้นที่แค่นี้นะ
จ้ะ
โอ้พื้นที่ก็บ่ใหญ่บ่กว้างเท่าไหร่นะครับนะท่านผู้ชมนะ บ่กว้างเท่าไหร่เนาะ โอ้คือทำดีแท้ เป็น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 งานอดิเรกของคนแก่
จ้ะไม่ได้ใส่อะไรเคมีอะไรเลย
ไม่ได้ใส่เคมีอะไรเลย
ใส่ปุ๋ยขี้วัวธรรมชาติ
ใส่มูลสัตว์ธรรมดา
จ้ะ
ใส่ใจด้วย
จ้ะ
ใส่ความรักเข้าไปด้วย
จ้าขยัน
ผมยังงงเลยคุณยายว่าพื้นที่ห้าวาเนี่ยมันทำเงินได้ยังไงเนี่ยนะครับนะนี่ครับนะพื้นที่ครับดูครับผู้ชมครับนะ คุณยายปลูกมาสามปีแล้วคุณยายผมถามหน่อยนะ ไอ้หอมเลยเนี่ยกับหอมแดงเนี่ย เวลาปลูกเนี่ย อะไรมันทนกว่ากัน
ก็หอมเลย
หอมเลยทนกว่า
ตลอดเลยตลอดสามปีนี่ถ้าเราไม่ถอนหมดมันก็ได้ ได้ไปปลูกอีก
โอ้หมายถึงว่าถ้าว่า ถ้าเราเก็บไม่หมดเนี่ย
จ้ะ
เราสามารถต่อยอดได้อีก
ได้อีกได้อีกเป็นปีต่อปีไปเลย
ปีต่อปีหมายถึงว่า ถ้าคุณยาย ไม่ถอนเนี่ย
ถ้าไม่ถอน
อ่า
เออถอนก็ถอนแบ่งขายเอาถ้ามันกอใหญ่แล้วก็แบ่งขายเอา
โอ้ถ้ากอใหญ่ก็แบ่งขายเอานะครับนะถ้ากอใหญ่ก็แบ่งขายเอาพี่เป็นหอมเลยนะครับนะ เออถ้าเป็นกอใหญ่ก็แบ่งขายเอาแบบนี้นะ
จ้ะ
พื้นที่ก็บอกว่าแล้วข้างในนี่มีอะไรบ้างยายเนี่ยพาคุณผู้ชมหน่อย
มีหอมสะระแหน่
เออมีหอมสะระแหน่ครับเนาะสะระแหน่เนาะ สะระแหน่เนี่ยสะระแหน่นี่มาจากเมืองเลยไหมเนี่ย
บ่
อ๋อคนละคนละเมืองเนาะ
คนละเมือง
อ๋อไอ้สะระแหน่นี่เมืองไหนเนี่ย
เมือง
เมืองมุกนี่บอกเมืองมุกนี่อ่าเมืองมุกดาหารนะครับนะเมืองมุกดาหารก็คือความสวยงามมากครับนะ
อะไรนะเมืองมุกดาหารนี่ละ จ้ะ
คือความจริงแล้วสะระแหน่เนี่ยปลูกยากนะยายนะถ้ามือ
ปลูกยากมันจะเปื่อยแล้วนั่นมันหน้าฝนมันเปื่อย
เออ แล้วแล้วยายมีเทคนิคยังไงปลูกแบบไม่เปื่อยเลยเนี่ยดูเขียวขจีนะครับเนี่ย
ก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยเอาใส่แต่น้ำฝน
อืม ราชน้ำฝนน้ำอย่างอื่นล่ะ
ไม่ได้ใส่
น้ำบาดาล
ไม่ได้ใส่
ประปา
ไม่ได้ใส่
ฝนอย่างเดียว
ฝนอย่างเดียวหน้าฝนถ้าหน้าแล้ง้ก็ใส่ประปา
โอ โอ้หน้าแรงก็ใส่ประปาโอ้นี่เทคนิคของคุณยายดีไปคุณยายได้เรียนรู้จากที่ไหนมาไหมเนี่ย
ก็เรียนจาก ตัวเองนี่แหละ
โอ้เรียนจากธรรมชาตินะประสบการณ์ที่ทำมานะคุณยายลาตีเก่งมากเลย
ประสบการณ์ จ้าจ้า จ้า
เอาผมถามจริงคุณยายเอาแผนกล้องดูนะครับนะ
จ้า
พื้นที่ไม่เยอะนะครับนะด้านหน้าก็กำลังจะ ขยายนะยายเนาะขยายนะครับนะขยายไปอีกทีหนึ่งครับนะ
จ้ากำลังจะขยายมันหมดฝนแล้วก็จะขยายต่อ
เออ อ่ามันหมดฝนแล้วครับแล้วระหว่างหอมแดงกับหอมเลยเนี่ย ค่านิยมเขากินอย่างกันใหญ่
ก็ปกติมันก็ กินหอมแดงนั่นแหละ
กินหอมแดงใช่ไหม
จ้าแต่ว่ามันมันมันปลูกไม่ได้หน้าฝนแล้วมันเปื่อยมันยุ่ย
อ๋อแสดงว่า
ก็เลยเอาตัวนี้แทน
คือแสดงว่าหอมธรรมดาทั่วหรือว่าหอมแดงเนี่ยถ้าปลูกหน้าฝนมันจะเปื่อยนะยายเนาะมันบ่ทนเนาะ
จ้า จ้า
แต่ต้องหอมเลยดิบ่เป็นหยัง
ไม่เป็นไร
สู้สู้ตาย
จ้าสู้ตาย
ขอให้คนรดน้ำใส่ปุ๋ยพอ
จ้าวนเวียนไปอยู่นี่แหละปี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 ต่อปีไปเลย
โอ้ปีต่อปีแล้วแล้วผมถามหน่อยเนี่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 ยคุณยายเดินเดินมาเดินตามผมมาเดินตามมาผมขอถามหน่อยอันนี้จะผักอีหยังนี่ยังบอกหูเรื่องเลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนเอาทีละอย่างเนาะผักยังยายเนี่ยคืองามแท้เนี่ย
ผักแป้น
ผักแป้นเนี่ยผักแป้นเขาไปทำอะไรกินยายเนี่ย
อ่าบางคนเขาก็ผัด
ผัด
ผัดบางคนเขาก็เอาไปทำส้มคั้นส้มนะ
โอ้ทำผักดองเนาะ
ทำผักดอง
แซ่บบ่ยาย
แซ่บ
โอ้อยากลองเลยครับนะเดี๋ยววันหน้าวันตาผ่านไปมันจะได้มาลองของยายเนาะ
จ้า จ้า
ครับนะเอาเข้ามาสู่หอมนะครับเนาะไฮไลท์เขาอยู่ที่หอมเนี่ย คือหอมเมืองเลยเนี่ยยายปลูกมาสามปีนะ
จ้า
ยายซื้อพันธุ์มากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ก็ไม่ได้ซื้อแล้วใช่ของตัวเองอยู่นี่แหละ
บอกครั้งเดียวเลยบ่
จ้า
ว้าโธ่
วนเวียนไปมาอยู่นี่แหละไม่ได้ไปซื้อไหนแหละ
แล้วเวลาขยายพันธุ์สมมติอยากยายขยายพันธุ์แบบนี้เนาะ
จ้ะ
เวลายายยายขยายพันธุ์เนี่ย ยายเด็ดออกใช่ไหม
ยายก็แบ่งแล้วก็เล็ดใบมันออก
โอ้เด็ดใบยายยายเด็ดใบจะ
เด็ดตัดตัดรากมันด้วย
อ๋อเด็ด
ตัดรากออกนิดๆแล้วก็ตัดยอดตัดใบมัน
อ๋อ แค่นี้เขาเรียกว่าทำสาว
จ้าทำสาว
มันจะเกิดตลอดเวลาเลยหอมเลยเนี่ยโอ้
จ้า
แสดงว่าถ้าผู้ใดอยากจะปลูกหอมเลยเนี่ยปลูกต้นหงต้นหอมเนี่ยคุณยายแนะนำหอมเลยจะดีกว่าใช่ไหมมันมันไม่เหนื่อยเนาะมันมันไม่ได้ซื้อพันธุ์บ่อยวะ
จ้ะ มันไม่ได้ซื้อพันธุ์เพราะว่าเราเราก็เอาของเรานี่แหละปลูกไปเรื่อยๆหน้าฝนก็อยู่นี่หน้าแล้งแล้วก็เอาของเราอยู่นี่ปลูกไปเรื่อย
อ๋อ โอ้แล้วถามจริงๆยายเอาจริงๆนะ รายได้เขาชื่อบอกว่าห้าห้าตารางวาเนี่ยเดือนละสองสามพันนี่จริงหรือเปล่า
ๆก็ในในในระหว่างนั้นแหละ
โอ้ครับนะห้าวานี่นะ
เอออยู่ได้เดือนละเอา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 แน่ๆก็เอาเดือนละสามพัน
เอาเดือนละสามพันวันละร้อยถือว่ากับคนคนค่อนข้างที่มีคุณยายเนาะว่าวัยเจ็ดสิบสามปีมาทำเกษตร
จ้า จ้า
อ่านะครับเนาะแล้วก็ได้ได้ปลูกของพวกนี้ขายด้วยเนาะได้ก็เดือนวันละร้อยซะ
แต่พอได้กินจากของยายนี่แหละเพราะว่า
อ่า อ่าเฉพาะของยายเนาะอยู่คนเดียวด้วย
ยายเลี้ยงตัวเองหาเลี้ยงตัวเองไม่มีใครเลี้ยงหรือว่าไม่มีลูกมีหลาน
อ่า อ่านานๆทีลูกหลานส่งมาทีนึงเนาะ
จ้า
อ่าส่งบ้างไม่ส่งบ้างแล้วแต่อ่าความจำเป็นของเขาเนาะ
จ้า
เดือนไหนเขามีเยอะเขาก็ส่งให้เรานะยายเนาะ
จ้าจ้า
อ่าเดือนไหนไม่มีเขาก็ให้ใช้จ่ายของเขาก่อนแล้วก็เอาอันนี้มาเสริมนะยายเนาะ
จ้า จ้า
เออเขาท่าเขาท่านะแล้วตั้งแต่ปกติผมเห็นคนทั่วไปอายุเจ็ดสิบสามปีเนี่ยบางคนเนี่ยบ่มีแรงทำเลยเด้
ก็มันมันก็เหนื่อยอยู่แต่เราก็ทำพอทำได้
อ่า มันก็เหนื่อยอยู่ แต่ว่ายายอายุเจ็ดสิบสามปีใจมาทำเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บยายก็มีอยู่เนาะหรือไม่ไม่มีเลย
มี มี
มีแต่บ่เป็นหยัง
มีมีโรคมีโรคหลายแล้วจะพูดนะมีเบาหวานความดันกระเพาะไตไตเสื่อมแล้วก็เก้าเก้าด้วย
โอ้ โอ้ไปทุกอย่าง โอ้มีเกาด้วยแต่ดูสุขภาพร่างกายคุณยายเจ็ดสิบสามปีบ่น่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะ
จ้ะ
ยังเดินแข็งแรงได้ยังเอายาได้ยาย
ก็ตื่นตื่นขึ้นมายายก็มาดายหญ้าอยู่งี้แล้วยายก็ให้เห้งื่อมันออกแล้วยายก็ไปอาบน้ำก็พักผ่อนนะ
โอ โอ้เป็นเวลาในการออกกำลังกายและสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนด้วยโอ้สุดยอดคุณยายมากเลยตอนนี้
เป็นเวลาจ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับคุณยายลาตีนะครับนะสวยงามมากครับปลูกผักของคุณยายครับนะแล้วเจ้าพวกนี้นะยายที่ในกระถางเนี่ยทำไมถึงปลูกในกระถางยายเนี่ยโทษนะครับ
เอ๊ะอันนี้ว่ามันจะไปออกกันนี่อยู่บ่ว่าว่า ว่าแฟนไปอยู่ที่อื่นนี่เราสิบ่เครียดบ่เปลี่ยนบ่ได้บ่
อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะยายแกกังวลว่าแฟนไปอยู่ที่ก็คือเขาเขาไปหาเงินหาทองนั่นแหละ
แล้วเขาได้ยินอยากเขาเครียด
เออไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียดครับนะเขาไปหาเงินหาทองนั่นแหละนะยายเนาะอ่าเขาไปหาเงินทองคืออ่าต่างหน้าที่เนาะต่างหน้าที่
เออเขาเขาไปอยู่ที่อื่นเขาไปทำงาน
อ่าเขาไปทำงานที่อื่นคุณยายคุณยายกลัวกลัวแฟนเขาก็อย่าน้อยใจ แต่แฟนคุณยายก็มีนะครับนะแต่ว่าไปทำงานที่อื่นอยู่นะครับเนาะนานๆมาทีนะยายเนาะไปมาหาสู่กันนะครับนะ
เออ จ้ะ จ้ะ
โอ้คุณยายรักแฟนมากเลยเนาะสุดยอดมากหายาก
จ้ะ
แล้วก็ทางแบบนี้นะยายที่ปลูกไว้ก็คือเด็ดตัดยอดเหมือนกันเนาะ
จ้ะ
โอ
จ้ะเวลามั้นกอใหญ่แล้วก็ถอนแบ่งมามัดขายเหมือนกัน
แต่ถ้าใครซื้อเป็นกระถางก็ได้วะ
ซื้อเป็นกระถางก็ได้
แล้วอย่างนี้ยายขายกระถางเท่าไหร่แบบเนี้ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับห้าสิบบาทที่เรียงอยู่นี่ห้าร้อยนะครับนะห้าร้อยบาทนะฮะห้ากระถางเนี่ยโอ้นะครับนะโอ้โหสุดยอดมากนะครับนะสุดยอดมากเลยของคุณยายห้าวาแต่สร้างรายได้เดือนละสามพันครับนะเป็นอย่างเป็นอย่างเป็นอย่างต่ำนะครับนะคุณยายราตรีวัยเจ็ดสิบสามปีนะครับนะที่มาสร้างแนวเกษตรเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านนะยายเนาะ แล้วเวลาเวลายายทำเนี่ยยายก็ต้องปรับสภาพดินเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่า
ปรับปรับ
เพราะว่าผมได้ยินข่าวว่าไอ้ดินในหมู่บ้านเรามันมักมีสารเคมีเยอะเนาะ
จ้ะ
แล้วเวลาเทคนิคของยายเนี่ยบอกได้ไหม
ก็ก็ได้อยู่เราก็ใส่อะไรใส่ใส่ปูน
อ๋อใส่ปูนขาวโดโดไม้ปรับสภาพ
ใส่ปูนแล้วปูนใหม่ปรับสภาพ
ปรับสภาพจากกรดให้เป็นด่าง
สักสามสี่วันหมักไว้ก่อน
สามสี่วันด้วยนี่ครับเทคนิคของคุณยายนะไม่ใช่เล่นๆนะครับเนี่ย
จ้ะ จ้ะหมักไว้แล้วก็สามสี่วันเราก็ถึงมาลงปลูก
เอาถึงมันลงปลูกเนาะปลูกก็ทีตีแปลงขึ้นมาแบบนี้เนาะ
จ้ะ
นะครับนะแล้วปลูกครั้งเดียวตั้งแต่สามปีที่ผ่านมาเนี่ยคือบ่เคยได้ซื้อพันธุ์ไหนเลย
ไม่
เอาพันธุ์ตัวเองโอ้โหในพื้นที่ห้าวาในยายลาตีนี่สุดยอดมากนะครับนะเป็นตัวอย่างของคนแก่ที่ดีมากคือ
พันตัวเอง
อ่าถึงแม้ว่าจะมีจะมีอยู่แต่ว่าไม่อยากนั่งเฉยๆเนาะยายเนาะอยากออกกำลังกายกันแล้วจะหาเงินได้มาค่าน้ำค่าไฟเนาะ
มันก็ มันก็เป็นกำลังใจเพราะว่าเราจะได้ใช้จ่ายค่ะ น้ำค่าไฟค่า
อืม
กินค่าทานไปเสร็จแล้ว
เออทำบุญทำทานนะยายนะโอ้มันไม่มีใครทำได้แบบนี้นะ
ค่า เออเออ เออ
สวยงามมากนะครับนะแล้วคิดว่าจะทำนานไหมเนี่ยปลูกหอมคิดว่า
อืม ก็จนกว่าจะหมดแรงนั่นแหละ
ยังไง จนกว่าจะหมดแรง
จ้ะ
ผมรู้ว่าแรงในยายมากกว่าผมแน่นอนตอนเนี้ย รับรองว่าแรงแรงในยายมากกว่าผมแน่นอน
จ้ะ
โอ้ถ้าว่าถ้ามีพื้นที่เยอะก็จะปลูกเยอะเนาะ
จ้ะ
แต่ว่ามันมีแค่นี้อยู่ในบ้านครับนะอยู่ในบ้านด้วย
แต่ว่าเออที่พูดเมื่อกี้ว่าลูกเขาก็เวลามีเขาฝากมาให้อยู่นี่
เออลูกเขาเขาก็ไม่เขาไม่อะไรได้ครับนะเขาก็ฝากมาให้เรานั่นแหละครับนะแต่ว่าเราอยากจะทำ
ไม่เป็นไรเนาะ เออ จ้ะเขาก็ฝาก
อ่าเราก็ไม่ได้ทำเดือดร้อนไม่ได้ทำไม่ไม่ได้หักโหมงานเนาะ
จ้ะ
อ่าอยู่กับบ้านก็ทำกันไปคือความหมายคือว่าพื้นที่ว่างๆนี่ ถ้าเรามาทำเกษตรแบบคุณยายเนาะมันก็ได้มันก็ได้กินได้ใช้นะครับนะ
จ้ะ
ดีกว่าทิ้งไว้เปล่าๆให้หญ้ารกครับนะ
จ้ะ
อ่าไม่อยากเล่นกับงูเห่างูเขียวเนาะ
จ้ะเพราะว่ามัน
อ่าอยู่อย่างนี้สบายดี
ที่ข้างบ้านนี่มันก็มันมายายมาคิดดูแล้วว่ามันเป็นประโยชน์ก็เลยมาออกความคิดปลูกปลูกผัก
อ่า เออ เออ
ปลูกผักพอได้ขายกับพอได้ขายอยู่เพราะว่าบ้านเรามันมีตลาดชุมชน
อืม อ๋อตลาดชุมชนก็มีด้วยทำจริงยายพอขายไหม
ก็มันก็ไม่พอแล้วถ้าเราทำทำแล้วมันทำแรงเรามันไม่เยอะ
โอ้ขายตามแรง
ขายตามแรง
โอ้แต่ถ้าทำเยอะกว่านี้ก็ได้ขายเยอะเหมือนกัน
ขายเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันมันที่นี่มันมีที่มีตลาด
อ่ามีตลาด
ชุมชน
มีตลาดชุมชนเนาะแล้วมีแม่ค้ามารับบ้างไหมยายหรือว่าเฉพาะเราขายเองก็ไม่พอ
จ้ะ ขายเองมัดขายที่บ้านนี่แหละ
เออที่บ้านเลยเนาะ
จ้ะ
ขายเองก็ไม่พอเนาะ
จ้ะ
แต่ว่า
เรามันมันมีเยอะมันทำทำไม่ได้มันแรงเราไม่เยอะเราก็ทำตามได้แรงแล้วนี่แหละทำเออ
อ๋อทำตามแรงนะคุณยายนะโอ้คุณยายลาตีเก่งไว้แต่ถ้าพูดถ้ามีแรงเยอะถ้าอ่าหมายถึงว่าถ้าใครอยากจะทำเยอะก็ได้เยอะนะยายเนาะ
จ้ะจ้ะ
อ่าถ้าใครมีพื้นที่น้อยทำไว้กินไว้ใช้ก็ได้นะ
จ้ะ
โอ้ไม่ยากไม่ยากคุณยายลาตีแล้วเมื่อกี้เนี่ยอ่าครับนะได้ยินข่าวว่านอกจากนอกจาก หอมเลยที่ยายปลูกมาเนี่ย ครับนะมีอะไรบ้างยายที่ยายทำทำแบบเป็นการขายเล็กๆน้อยๆอ่า
ไม่ก็ไม่มีแล้ว มีแต่หน่อไม้นั่นแหละ
โอ้หน่อไม้วะ
มีแต่หน่อไม้ถุงหน่อไม้นี่แหละเราหน่อไม้
ทำเองวะยายเนี่ย
ทำเอง
เป็นหน่อไม้แบบไหนยาย
เป็นหน่อไม้สดเนี่ยเราก็เอามา ปอกมาซ่อมมาล่างสะอาดสะอาดแล้วก็มาใส่ถุงแล้วก็ต้มนึ่ง
เอาสะอาด อ๋อหน่อไม้อัดถุงเนาะ
จะเป็นหน่อไม้อัดถุง
เออก็อ่าก็เป็นช่องทางอีกทางคุณยายพาผมไปดูได้ไหม
เออ ไปเที่ยว
เอาเอาไปไปเอาไปที่ละเอาไปกับไปครับไปกับไปที่ละโอ้คุณยายน่ารักมากครับนะครับอายุคุณยายอายุไปเจ็ดสิบสามนะครับนะอายุไปเจ็ดสิบสามปี นะครับนะนี่นะครับนะพาไปดูอันครับนะนี่คือแปลงหอมของคุณยายครับนะห้าวา แต่สามารถสร้างรายได้นะครับนะในในครัวเรือนนะครับนะข้างหน้ากำลังอีกสองวานะครับแล้วก็จะกลายเป็นเจ็ดวา อ่านะครับรายได้ก็มีอยู่ที่คุณยายว่าวันละร้อยนะครับนะค่าน้ำค่าไฟอ่าเป็นการค่าน้ำค่าไฟในการทำเอ๊ะคือในชุมชนนะครับในหมู่บ้านนั่นเนี่ยนะนะเกียก็เอาพื้นที่ว่างๆหนึ่งวันครับนะ อ่ามาปลูกหอมอุ้ยสวยงามมากครับดูดิครับ สวยงามจริงๆนะครับนะอ้าวคุณยายไปไหนคุณยายอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่ในบ้าน
โอ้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 ผมมีตัวมัวไฟลืมเห็นคุณยายเอาเข้ามาในบ้านคุณยายขออนุญาตเข้าบ้านนะครับ
จ้า
นะครับนะนี่คุณยายโอ้ ผมมองไกลๆนึกว่าเป็นคุณยายขายทองคำ
อ่า
ที่ไหนได้เป็นเป็น
เป็นหน่อไม้
หน่อไม้อัดนะครับเนอะอัดถุงถุงนี้ประมาณกี่โลยายประมาณเนี่ย
จ้ะ ตั้งกะไม่ได้แล้วใส่
เอาใส่ตามอารมณ์
ใส่ตามอารมณ์ใส่ตาม
โอ้โห
เอ่อใส่ตามหน่อมัน
อ่าใส่ตามอารมณ์ใส่ตามเนาะ
ห้าห้าหกหน่อห้าหกหน่อนั่นแหละ
อันนี้ทำมาจากหน่อไม้อะไรยายเนี่ย
หน่อไม้เซมซุง
อ่าหน่อไม้กิมซุงครับเนาะตรงลืมแรงนี่เนาะ
แต่หน่อไม้เลี้ยงก็มี
หน่อไม้เลี้ยงก็มีนะครับเนาะ
ผสมกัน
แล้วแล้วระหว่างหน่อกิมซุงกับหน่อไม้เลี้ยงนี่ยายอะไรอร่อยกว่ากันเนี่ย
ก็มันอร่อยคนละแบบ
เอาเอาเอาอธิบายฟังหน่อยยาย
ก็หน่อไม้ซิมซุงเนี่ยมันจะออกหอมมันจะมันจะอ่อน
หอม อ่อน
จ้ะหน่อไม้เลี้ยงเนี่ยมันก็ มันก็ไม่มันก็ธรรมธรรมดาเนี่ยแหละเหมือนหน่อไม้ทั่วไปนะแต่กิมซุงเนี่ยมันหอมมันอ่อน
อืม กิมซุงนี่เนื้อดีกว่าอ่อนนุ่มใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
อร่อยแล้วถ้ายายทำอย่างนี้ยายไอ้ประเภททำแบบนี้มันอยู่ได้นานเท่าไหร่ยายเนี่ย
ก็เป็นปี
เป็นปี
จ้ะ
ไอ้ที่เป็นปีเนี่ยสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยยายใส่อะไรบ้างไหมเนี่ยไอ้ที่กัน
ไม่ได้ใส่อะไรไม่ใส่อะไรเลย
ไอ้กันบูดกันเสียนี่ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีมีแต่ต้มเฉยๆต้มให้มันได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยายเดี๋ยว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 คุณยายลาตีนี่ยิ่งพูดยิ่งผมยิ่งสงสัยขึ้นมาเยอะแยะนะครับนะ
จ้ะ
เพราะว่าคุณยายรู้สึกจะมีความรู้เยอะเลย
จ้ะ
ถ้าคำว่าต้มต้มให้มันได้เนี่ยต้มแบบไหนยาย
ต้มใส่หม้อเราได้แหละเอาหม้อเราใบที่ไหนมันใส่ได้สิบถุงอย่างเงี้ยเราก็เอาน้ำใส่เกือบเต็ม
หม้ออะไรยายเป็นหม้อดินหม้อสแตนเลส
หม้อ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 
หม้อปีเนียมเราทั่วๆไปเนี่ย
หม้อเอาไปเดียมหม้อเรื่อยๆ
อ๋อต้มนานไหมยายแป๊บหนึ่ง
เออ จ้ะ
ต้มนานไหมเนี่ย
อ่าก็เราก็เอาหน่อไม้ใส่แล้วก็น้ำเทลง
อ่าสุดสุดสุด
น้ำมันก็ เยอะหน่อยจังหน่อยแบบว่ามันไม่ไม่ให้มันท่วมไม่ให้มันล้นหม้อนะพอดีพอดี
อ่าแล้วต้มนานไหมยายเขาเนี่ย
แต่ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งพุ่นอ่ะ
จ้ะเอาชั่วโมงครึ่งนั่นแหละพอดี
ต้มสิบนาทีได้ไหม
ไม่ได้
อยากอยากกินไว
มันไม่ได้แล้วล่ะ
มันทำไมถึงกินไม่ได้
มันก็เน่าเลย
เอามันมันอ๋อความร้อนไม่ถึง
ความร้อนมาถึงมันเน่าอ่ะ
ไม่รู้ว่าผมวัยรุ่นผมผมอยากกินไวอ่ะ
จ้ะถ้าชั่วโมงเอาให้มันได้พอดีคือชั่วโมงครึ่ง
อ๋อชั่วโมงครึ่งนี่เนื้อของไอ้หน่อไม้จะสุกสุกไปหมดใช่ไหม
มันจะ
สุกเท่ากันหมด
ถ้าน้ำมันออกเหลืองๆ
อ่าให้น้ำมันออกเหลืองก็คือเคี่ยวมันเนาะ
เรา เราเรา แล้วก็เราเดินมามันมีกลิ่นหอมก็เอาได้แล้ว
อ๋อใช้ใช้อ่าใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านในการกลิ่นนะครับนะให้มีกลิ่นหอมด้วยแบบนี้ครับนะ
ก็ เออให้มันมีกลิ่นหอมออกแล้วก็มีน้ำยกดูน้ำมันเหลืองๆในถุงก็เอาได้แล้ว
อ๋ออย่างน้อยก็อย่าไม่เกิน อ่าชั่วโมงครึ่งเป็นการดีที่สุดนะคุณยายเนาะอู้เก่งจังเลยคุณยายครับนะอันนี้ก็ขายเท่าไหร่ยายขายยังไงถุงเท่าไหร่เนี้ย
จ้า ขายถุงยี่สิบห้าบาทสี่ถุงร้อย
สี่ถุงร้อยนะครับเนาะ
จ้า
ไม่มีวัตถุกันเสียครับนะ
ไม่มี
แล้วแล้วอย่างนี้ทำแค่เนี้ยทำพอขายไหมนะ
ก็มันก็ ก็มันก็ไม่พอละมันไม่ถึงลงนาเลย
ที่ที่มันไม่พอคือเพราะอะไรคือว่าหนึ่ง
มันไม่
ทำไม่ไหวหรือว่าไม่มีหน่อไม้
มัน มันไม่มีหน่อไม้อันนี้ก็ซื้อเข้ามาซื้อเข้ามา
โอ้ ซื้อเข้ามากัน
ซื้อเข้ามาทำ เออซื้อ
อ๋อซื้อเขามาทำเหมือนกันเป็นการแปรรูปที่ดีมากเลย
ซื้อเข้ามาทำจ้าจ้า มันก็มีรายได้ได้ได้อยู่นิดๆหน่อยๆเราก็เอาเพราะว่าเราไม่มีอะไรขาย เออเราก็ไม่มี
อืม อืม
รายได้อะไร
ก็เป็นเป็นอาชีพคนแก่นะครับนะ
มากมายเราก็อยากมีอันนั้นอันนี้มาขายเพิ่มเติมกันหน่อยพอได้
อ๋อ
เออใช้ในครัวเรือนตัวเองนี่แหละ อืม
อ๋อนะครับนะเป็นคนคนแก่ที่ไม่อยู่นิ่งก็คือไม่ใช่ว่าเป็นคนแก่ที่แบบคือคนขยันนะครับขยันในการทำมงทำมาหากินถึงแม้ว่า
จ้า อืม
จะไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ว่า ไม่อยากอยู่เฉยๆนะยายเนาะ
จ้าไม่อยากอยู่เฉยๆ
ไม่อยากอยู่เฉยๆไม่อยากอยู่เฉยๆอยากจะทำโน่นทำนี่
จ้า จ้า
ก็นี่คือเป็นแหล่งเรียนรู้ได้อะถ้าถ้าเขาเขาทักถามมาเนี่ยถ้าส่งที่โน่นที่นี่ยายส่งได้ไหม ส่งตามกทมบ้างอะไรบ้างเนี่ย
มันก็
อ่าก็ต้องพยายามนะครับนะพยายามว่าอ่า
ส่งมันก็ต้องจ้างเขาไปส่ง
อ่าก็ต้องจ้างเขาไปส่งเพราะคุณยายอยู่คนเดียวนะครับนะนี่ครับนะภูมิมัน
รถก็ขี่ไม่ได้รถก็ไม่มี
รถก็ไม่มีก็ก็ขับไม่ได้ด้วยครับนะเอาครับนะฉะนั้นคุณยายอยู่ที่บ้านหนองแวงนะบ้านหนองแวง
ว่าไม่ใช่บ้านน้องลี
อ่ะบ้านหนองหลีขอโทษครับบ้านหนองหลีครับนะ
เออ
บ้านหนองหลีตำบลโชคชัย
จ้าหมู่เจ็ด
หมู่เจ็ด
จ้า
อำเภอ
นิคมคำสร้อย
นิคมคำสร้อยครับนะ
จ้า
อ่าจังหวัดมุกดาหารนะครับคุณยายอ่าคุณยายราตรี
จ้า เวรุวนาธร
นะครับนะ อ่านะครับนะอ่าคุณยายของคุณยายไปดูภาพไปดูไปดูหอมอีกทีหนึ่งครับนะไปดูหอมอีกทีหนึ่งนะครับ
จ้า
อ่านะครับนะโอ้โหสวยงามมากนะครับนะ อ่าสวยงามมากเลยหน่อไม้ที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านทำแล้วก็มีเทคนิคในการทำนะครับนะดั้งเดิมมาจากบรรพบุรุษนะครับในการทำหน่อไม้อัดถุงแบบนี้ครับนะเป็นหน่อไม้กิมซุงและหน่อไม้เลี้ยงกันนะครับ
แกเขาตอบมาตอบมาเจ้าหมดแล้วเขาบ่มีโทรศัพท์
อ่าครับในสวยงามมากๆนะครับเนาะของคุณยายนะครับเนาะ อ่าคุณยายอ่าคุณยายราตรีนะครับนะอ่าคุณยายราตรีนะครับนะนี่ครับเดินออกมาครับนะตามแรงคนแก่นะครับนะนี่นะครับเดินออกมาแล้ว คุณยายอ่าครับนะเดี๋ยวผมจะถามคุณยายครั้งสุดท้ายก่อน
เอาเดี๋ยวเอาหนึ่งครับ
อ่าคุณยายก็ธรรมดาครับนะ อ่าธรรมดาครับนะคุณยายธรรมดาเอาเดินมาเดินมานะครับนะดูแปลงผักของคุณยายสวยงามมากนะครับนะ สวยงามจริงๆนะครับนะ สวยงามจริงๆเลยนะครับนะ นี่นะครับนะคุณยาย นี่นะครับนะคุณยายสวยงามมาก เออนะครับนะ เออแล้วคุณยายจะจะฝากจะฝากครับนะคุณยายนี่จะฝากอะไรเกี่ยวกับคนแก่ไหม ถ้าคนแก่สมัยนี้ครับนะ เป็นอย่างไรบ้างอยากให้คุณยายพูดต่อหน้าว่า เนี่ยออกกำลังกาย มาปลูกผักกันเพื่อสุขภาพกันมาฝากไว้ด้วยอย่างเงี้ยนะ อ่าคุณยายพูดได้เลยนะคุณยายพูดได้นะครับนะยายพูดได้นะครับ
พูดพูดเลยสิ
อ่าพูดเลยครับ
เอออยากให้ชักชวนคนแก่อายุเจ็ดสิบ มาทำปลูกผักครัวเรือนใกล้ๆบ้านนี่พอได้ กินเองแล้วพอได้ ขายนิดๆหน่อยๆช่วยตัวเอง
อ๋อครับนะก็คือถ้าอยู่บ้านเฉยๆถ้าเรามีพื้นที่เปล่าๆครับนะ
การออกกำลังกายด้วย
อ่ามีการออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับนะวันนี้ก็ครับนะอ๊อดต้าเกษตรโบราณอินดี้ครับนะอันได้เดินทางมาหาคุณยายราตรีก็ขอขอบพระคุณคุณยายมากๆคุณยายนะขอบคุณมากนะครับคุณยายครับขอบคุณครับคุณยายราตรีอายุอ่าครับนะแข็งแรงนะครับนะร่างกายแข็งแรงครับนะ
จ้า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  จ้า
อ่าแล้วก็ผักแกก็สดใสมากนะครับอ่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอฝากฝากไปแค่นี้นะครับจากอ๊อดต้าเกษตรโบราณอินดี้นะครับสวัสดีครับ